อีกเรื่องหนึ่งผมตกใจมากนะ และผมนึกอยู่แล้ว ว่ามันจะต้องเป็นอย่างนี้ ท่านแม่ทัพกุ้งไปให้สัมภาษณ์ คุณปอง อัญชลี ว่า ตอนที่เราทำสงครามกับเขมร เริ่มปะทะกันได้6 ชั่วโมง มีผู้ใหญ่ในบ้านเมือง สั่งให้หยุดยิง ท่านนึกสภาพนะครับ เขมรมันเปิดศึกกับเราก่อนนะครับมันใช้ BM21 มายิงมาเด็กเสียชีวิตไปแล้ว เด็กเสียชีวิตไปแล้วคนแก่นั่งท้ายรถกระบะ ยิงใส่เซเว่นอีเลฟเว่นคนเสียชีวิตไปแล้ว นะครับ แม่ทัพกุ้งก็สั่ง ทหารให้ ปะทะ โหมกำลังเพื่อจะนำแผ่นดินคืน ปะทะไปได้แค่6 ชั่วโมง ผู้มีอำนาจสั่งให้หยุด แม่ทัพกุ้งเสี่ยงมากนะเวลานั้นน่ะ คือถ้าไม่หยุด และรัฐบาลนี้เขายังอยู่ต่อได้ เขาก็ต้องหาทางเล่นงานแม่ทัพกุ้ง แต่ว่าแม่ทัพกุ้งเนี่ยผมต้องชื่นชมว่า ใจถึง ใจถึง นะครับใจถึงแล้วก็ไม่ยอม แล้วก็ไม่ยอม ประกอบกับได้ขวัญกำลังใจจาก พระเจ้าลูกยาเธอพระราชทานเงินเดือนให้แก่ทหารด้วย องคมนตรีท่านพลเอกไพบูลย์คุ้มฉายา ไปเยี่ยม บำรุงขวัญกำลังใจด้วย แม่ทัพกุ้งก็ไม่กลัว รบต่อแต่ผมอยากจะ เรียนท่านแม่ทัพกุ้งนะครับ ออกมาบอกเลยครับ <coughs> ท่านไม่ต้องเกรงใจครับบอกเลยครับ ถ้าเป็นผมผมบอกเลยครับ ว่าเมื่อวันที่24หลังจากปะทะกันเนี่ย ถึงเวลา6 ชั่วโมงแล้วเนี่ยเวลาเท่านั้น มีคนคนนี้ ใช้โทรศัพท์เบอร์นี้โทรมาหาผม และสั่งให้ผมหยุดยิง บอกไปเลยครับมันจะได้ชิบหายกันเป็นแถบๆไป นะครับ จะได้ชิบหายเป็นแถบๆไปครับ บอกไปเลยครับเอาความจริงมาพูด ความจริงเป็นสิ่งไม่ตายครับจะเป็นท่านใดก็ช่างนะครับ ท่านออกมาบอกเลยนะครับไม่ต้องไปเกรงใจแล้วครับ เราก็ เกษียณมาแล้ว นะฮะเราก็เกษียณมาแล้วบอกกันไปเลยนะครับบอกกันไปเลยนะครับ ว่าใคร ผมเองไม่สนิทกับคุณกันแล้วครับ รู้จักกันแป๊บเดียว ตอนผมไปออกรายการโหนกระแสแล้วคุณกันเขาไปออกรายการอะไรด้วยก็ไม่รู้เขามายกมือไหว้ ก็ เจอทักทายกันน่าจะประมาณสัก1 นาทีเองมั้งครับ แต่ว่า ผมเห็นกันออกไปทำบังเกอร์ให้กับชาวบ้าน คนมันเริ่มตายแล้วไง มันยิงใส่เซเว่นไงบังเกอร์ก็มีไม่พอ ทหารที่ไปอยู่ฐานชายแดนเนี่ยมันลำบากจะขึ้นไปก็โอ้โหยิ่งหน้าฝนด้วยรถก็ติดต้องเดินเท้ากัน ไอ้กันก็ไปทำถนนให้ เงินจะเอามาจากไหน ก็เงินมาจากชาวบ้านที่เขารักชาติรักแผ่นดินบริจาค คนที่ไปบอกว่าทหารไม่มีงบเหรอ งบประมาณเนี่ย มันวางไว้ ถ้าคนมีความรู้นะถ้าคนมีความรู้งบประมาณมันวางไว้ครับว่าปีนี้จะทำอะไรจะทำถนนเส้นไหนจะทำอะไรจะจัดซื้ออะไรมันต้องวางล่วงหน้าก่อน2 ปี นะครับ มันวางล่วงหน้าก่อน2 ปีและนี่สงครามมันเกิดกระทันหันภายในเวลาไม่กี่วัน สิ่งที่จะแก้ไขสถานการณ์ได้ดีที่สุด นะครับ คือเงินบริจาคของชาวบ้านถ้ารัฐบาล เห็นความสำคัญจริงรัฐบาลก็ให้นายกรัฐมนตรีเวลานั้นเนี่ย อนุมัติงบกลางมา และจัดซื้อ จัดจ้างวิธีพิเศษให้อย่างนั้นน่ะทำได้แต่รัฐบาลก็ไม่ให้เงินมา รัฐบาลไม่ให้เงินมานะครับ แถมมาบอกให้หยุดยิงด้วยนะครับ คนของเรา เสียชีวิตไปแล้ว18 คนเข้าไปแล้วทั้งชาวบ้านทั้งทหารขาขาดไปอีก4 คน มาบอกให้หยุดยิง ผมอยากจะเรียนท่านแม่ทัพกุ้งว่าออกมาบอกเลยครับว่าใคร นะครับออกมาบอกเลยครับว่าใคร ถ้าเป็นผมผมบอกครับ นะครับ เป็นผมผมบอกครับว่าเป็นใครโทรมานะครับ เราไม่รู้หรอกครับท่านอย่าไปคาดเดาเลยครับว่าเป็นใครนะฮะคือผมก็อยากจะฟังจากปากท่านแม่ทัพกุ้งนะครับว่าเป็นใครนะครับว่าเป็นใครนะครับ มันก็น่าจะเป็นผู้ที่มีอำนาจรัฐเวลานั้นนะฮะ ผมไม่ได้ดูข่าวเลยนะกรรมาธิการตำรวจเบ่งใส่ ยุลูกน้อง ไม่รู้เรื่องไปวิพากษ์วิจารณ์ไม่ได้ไม่ได้ดูข่าวเลยนะครับเมื่อวานก็ ถือศีลเจริญภาวนา นะครับ แล้วก็ แวบมาดูบอลท่านหน่อย <laughs> นะครับแวบมาดูบอลท่านหน่อยนะครับแวบมาดูบอลท่านหน่อยนะครับ ก็เขาสั่งไม่ให้รบนะจะให้ยอมแพ้เขมรนะครับ แล้วจะให้เขมรมัน ไปบอกว่า ไทยรังแกมันจะเอาไปขึ้นฟ้องศาลโลกจะทำเหมือน เมื่อครั้ง ปราสาทเขาพระวิหาร ก็ระดับแม่ทัพกุ้งประทับอยู่แนวหน้าปะทะอยู่แนวหน้ายังถูกสั่งเบรกเลยแม่ทัพอากาศก็คงโดนสั่งเบรกเหมือนกันครับ แต่ท่านไม่ได้ออกมาพูดนะครับ ท่านไม่ได้ออกมาพูดผมถึงชื่นชมท่านแม่ทัพอากาศคนก่อนที่เกษียณไปไง ที่เอา F16 เอากริปเทนขึ้นไปเสริม กำลังรบภาคพื้นดิน จนกระทั่งเราพบชัยชนะนะครับใช้ว่าเราพบชัยชนะนะครับ เหมือนเรานำกำลังไปยังอยู่ในแนวข้าศึกอยู่ผู้บังคับบัญชามาสั่งว่ามึงหยุดนะไอ้เรวัชมึงหยุดนะ มันก็เป็นสาเหตุให้แทนที่จะส่งกำลังเข้าไปเสริมนะครับ รัฐบาล นะครับแทนที่จะสั่งกำลังเข้าไปเสริมเลยเฮ้ยเอาทัพภาคที่3ไปเสริมเลยนะครับ ตีอัดเข้าไปถ้าอย่างนั้นเนี่ยมันเหลืออีกนิดเดียว ไอ้ปราสาทตาควายเราจะได้คืนมาแล้วนะ ไปเจรจาตกลงกับเขา ว่าให้หยุดยิง เที่ยงคืน นะครับพอหยุดยิงมันก็ต้องหยุด มันมีคนมาขัดแข้งขัดขาไงนะครับมันมีคนมาขัดแข้งขัดขาเวลาจะรบเนี่ยที่จริงแทนที่จะยุไป เป็นขวัญกำลังใจไอ้น้องฟาดให้เต็มที่เอาแผ่นดินไทยคืนมานะครับ ถ้าเป็นผมใช่ไหมผมไม่หยุดแล้วครับ เจรจาก็เจรจาไปผมบอกคำสั่งยังมาไม่ถึงผมนะครับฟาดเอาให้มันจบจบไปนะฮะ ฟาดเอาให้จบจบไป ผมไม่ได้ไปมองครับคือนักการเมืองเขา ก็มองด้านการเจรจาเป็นหลักนะครับเขาไม่ใช่นักรบไม่ใช่ทหารนะฮะ แต่ว่า สถานการณ์การรบที่มันติดพันกันแล้วคนของเราสูญเสียแล้วที่จริงมันต้องเกิดความ เห็นอกเห็นใจประชาชนคนไทยนะครับนักการเมืองเขาจะมองไปอีกมุมหนึ่งครับว่าหยุดหยุดหยุดได้แล้วก็ไอ้เหี้ยเขมรมันไม่หยุดนะเราจะไปหยุดทำไมอ่ะ นะครับมันไม่หยุดเราจะไปหยุดทำไมอ่ะนะครับ